ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงที่ดวงชะตา คุณจะขยันขันแข็งหรือกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงมีเครดิตหรือว่ามีคนรู้จักมากขึ้น สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายน ชาวราศีมีนต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณจะฝักใฝ่ในเรื่องของการหาเงิน หาทรัพย์ หาลาภผลในเรื่องของการเงินการทอง เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนนั้นคุณจะฝักใฝ่หาความรู้ เพื่อมาพัฒนาศักยภาพตนเอง ในการสร้างเงิน เป็นช่วงที่คุณกลัวความยากจนเป็นอย่างยิ่งนะคะ คุณจะโฟกัสไปที่เงิน หรือเป็นช่วงที่คุณจะคิด อะไรก็จะคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทอง คิดถึงความร่ำรวย คิดถึงเงินทอง คิดถึงลาภผล คิดถึงผลประโยชน์ต่างๆ ที่มันจะได้มาซึ่งเงิน คุณมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้น มีความสามารถในการทำเงินมากขึ้นกว่าเดิม หรือจะเรียกได้ว่าชาวราศีมีน คุณมีโอกาสมีช่องทาง รายได้ มีรายได้เพิ่มหรือมีรายได้เสริม หรือมีโอกาสที่จะหา รายได้เข้ามาได้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสนำเงินที่มีไปลงทุน หรือนำเงินไปต่อยอดบางอย่างเพื่อให้มันได้ผลกำไรเกิดขึ้นมาด้วย เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนคุณจะไม่ขาดเงินขาดทอง เป็นช่วงที่คุณจะมีเงิน เข้ามาไม่ขาดไม้ขาดมือ แล้วก็มีโอกาสได้เงินก้อนได้หยิบจับเงินก้อน หรือว่า มีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วยตัวของตัวคุณเอง เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณจะพัฒนาศักยภาพในการสร้างเงินสร้างทอง อยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อมาเรื่องดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีมีนช่วงนี้คุณจะมีรายจ่ายไปกับลูก ท่านที่มีลูก ก็จะมีเรื่องเสียเงินไปกับบุตรบริวาร มีค่าใช้จ่ายไปกับเด็กกับบุตร หรือถ้าท่านในมีสัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็จะมีรายจ่ายไปกับสัตว์เลี้ยง ด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าไม่เช่นนั้นจะแปลว่า มีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุน เช่นลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือ นำเงินไปลงทุนในด้านที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่าชาวราศีมีนใดๆก็ตามคุณจะแปรสภาพ จากเงินสดไปเป็นหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้น ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีมีนอีกมุมนึงเนี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณจะ ในเรื่องของเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือญาติพี่น้องเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะเจอ เพื่อนร่วมงานบางคนที่มันงี่เง่าเอาแต่ใจ เจอเพื่อนร่วมงานที่ พูดคุยไม่รู้เรื่อง เจอเพื่อนนั่งร่วมงานที่ปัญญาอ่อน อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือมีเพื่อนบางคนมันเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตคุณมากเกินไป ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงยังโชว์มาอีกว่า คุณมีโอกาสมีโชค หรือมีลาภผลบางอย่างจากเด็ก นะคะ หรือมีลาภผลบางอย่างจากลูกจากหลาน เช่น ชาวราศีมีนท่านใดเนี่ย ที่ไม่มีลูกเนี่ย มีโอกาสที่จะ มีบุตรเกิดขึ้น หรือว่าได้สัตว์เลี้ยงเข้ามา แล้วก็ยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่าชาวราศีมีนที่มีลูกอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีลาภผลบางอย่างจากลูก ลูกจะนำ ความพึงพอใจบางอย่างมาให้กับคุณ คุณจะมีความ พอใจหรือความภูมิใจในตัวบุตรบริวารของคุณ ส่วนท่านที่มีลูกน้องมีบริวาร ลูกน้องบริวารก็ยังให้การช่วยเหลือดีนะคะ ยังพึ่งพาลูกน้องบริวารได้ ด้วย หรือท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชค ชอบซื้อหวย ก็ให้นำเลขลูก อายุของลูกของคุณ วันเดือนปีเกิดของลูกเนี่ย ลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะ ซื้อเลขก็ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเด็กหรือกับบุตร กับลูกของคุณ ชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าอาจจะมีโอกาสมีญาติพี่น้องที่รู้จักเจ็บป่วย แล้วก็ ชาวราศีมีนคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน มีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบางคน นะคะ หรือ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามที่นัดหมาย ถ้าท่านที่เคยติดต่อสื่อสาร หรือสั่งการอะไรไว้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะ คำพูดบางอย่าง หรือว่าการนัดหมายบางอย่างมันจะคลาดเคลื่อน อย่างเช่น คุณไหว้วานเพื่อนร่วมงานทำรับผิดชอบงานบางอย่างให้กับคุณเนี่ย เขาก็จะ ไม่รับผิดชอบในส่วนตรงนั้นนะคะ มีโอกาสเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงานบางคนเกิดขึ้นได้ ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงเนี่ยในเรื่องของความรักคนมีคู่ คุณกับคู่จะ อยู่กันแบบ เพื่อนนะคะ ความรู้สึกมันอยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันแบบ คนสนิทคนใกล้ชิดคือมากกว่าสามีภรรยา เรียกได้ว่าคุณกับคู่เนี่ยมันจะออกแนวเป็นเพื่อนกัน เพื่อนร่วมงานกันก็ได้ หรือว่าเป็นคู่หุ้นส่วนกันก็ได้นะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ก็ยังคงแนบแน่นแน่นแฟ้น ความสัมพันธ์เนี่ยยังคง ใกล้ชิดต่อกันอยู่นะคะ ความรักก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนมีคู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสคนมีคู่ก็อาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนกับคู่หรือมีกิจการบางอย่าง ทางการงานกับคู่ครองคนรักเกิดขึ้น คุณกับคู่จะคิดในเรื่องของการทำมาหากินหรือคิดในเรื่องของการสร้างเงินด้วยกันเกิดขึ้น คิดในเรื่องของการสร้างหลักปักฐานสร้างฐานะ หรือสร้างครอบครัวสร้างความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิม ต่อมาคนโสด ชาวราศีมีนคนโสดช่วงนี้คุณอาจจะเจอ เพื่อน จะมีเพื่อนของคุณเนี่ยแอบชอบคุณหรือ มีเพศตรงข้ามเข้ามาในรูปแบบของเพื่อน มีใครบางคนเข้ามา หาคุณหรือเข้ามาคุยกับคุณในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน มีโอกาสเจอคนในสายงานในองค์กรเดียวกันเข้ามาพูดมาจามาคุยหรือ มาจีบมาชอบคุณ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ความรักของคนโสดถามว่าดีไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจแล้วกันนะคะ หรือถ้าไม่ถูกอกถูกใจก็มีโอกาสเจอคนที่มันคุยกันแล้วมันรู้เรื่อง คุยกันแล้วมันไปกันได้อะไรเงี้ย คุยกันแล้วแบบมันเข้าใจกัน ปรึกษากันได้ เป็นไปในลักษณะนี้ด้วย หรือจะเรียกได้ว่ามีโอกาสเจอเพศตรงข้ามที่แบบคุยแล้วสบายใจ คุยแล้วเหมือนเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็มีโอกาสพัฒนาต่อยอดกันไปเรื่อยๆ งาน ช่วงนี้ชาวราศีมีนนะคะ คุณถ้าทำงานเนี่ย เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมี งานคู่ขนานหรือว่ามีงานมากขึ้น มีความรับผิดชอบสูงขึ้นในกิจกรรมงานทางการงาน ท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะมีงานอื่นเข้ามาเพิ่มมาเติมมาแต่งหรือว่ามี งานเสริมอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะ เรียกได้ว่า กิจกรรมทางการงานในที่ทำอยู่มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จได้นะคะ หรือว่าบรรลุเป้าหมายได้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้